ก็คงจะพอแล้วนะเพื่อนๆคงจะพอแล้ว อ่ะได้เยอะมากแล้วนะครับเพื่อนๆเราเอามะม่วงกลับไปที่ก็คงจะพอแล้วนะเพื่อนๆคงจะพอแล้ว อ่ะได้เยอะมากแล้วนะครับเพื่อนๆเราเอามะม่วงกลับไปที่ แล้วไปกันเลย <laughs> ครับเพื่อนๆแล้วไปกันเลย <laughs> ครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆมาแล้ว เดินไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่ามันจะสุกเยอะข้างบนก็มีนะครับเพื่อนๆเห็นไหม โอ้ยสุดยอดเลยครับเพื่อนๆเอ้ย นี่ เห็นไหม มีอีกไหมมี ครับ นี่ เราจะดู กันให้ทุก กิ่งทุก มุมนะครับ นี่ มาแล้ว ก้นสอนก้นสอน ก้นสอน สุกแล้ว ก้นสอนก้นสอน นี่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 เห็นไหมเพื่อนๆ อยู่ไม่สูง ครับ เมื่อวานก็เยอะกว่านี้นะเพื่อนๆ เราก็มาเอา ต้นนี้สุกประจำครับสุกทุกวันครับเนี่ย เข้าไปดูเลยนะครับเพื่อนๆครับ ใช่ ครับผมเพื่อนๆ ดูกันให้ทั่วๆนะเพื่อนๆนะ นี่อีกลูกหนึ่งอยู่แค่นี้เพื่อนๆไม่ต้องใช้ไม้ตะกร้อสอยก็ได้ นี่ทุกวันบางวันก็เว้นวัน วันเว้นวันก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ นี่เห็นไหมมันร่วงลงมานะครับ ร่วงหล่นลงมานะครับเพื่อนๆเดินไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่ามันจะสุกเยอะ สุกน้อยแค่ไหนครับไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับผม ครับ เดินไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่ามันจะสุกเยอะครับ เมื่อวานก็เยอะกว่านี้นะเพื่อนๆเราก็มาเอาเอาลูกนี้ต่อนะเพื่อนๆเดินไปเอาเลย นี่ เดินไปเลยโอ้ ร่วงลงแล้ว ก้นสอนก้นสอน นี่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 เห็นไหมเพื่อนๆ อยู่ไม่สูงแล้วเพื่อนๆมาแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ทั้งสุกทั้งดิบส่วนมากก็สุก เพื่อนๆ ดูกันให้ทั่วๆนะเพื่อนๆนะ เยอะมากครับ ไปทางโน้นบ้างมีไหม มีครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วไปเอา เราจะดู กันให้ทุก กิ่งทุก มุมนะครับ นี่ ก้นสอนก้นสอน นี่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 เห็นไหมเพื่อนๆ อยู่ไม่สูง มาแล้ว ก้นสอนก้นสอน ก้นสอน สุก สุกน้อยแค่ไหนครับไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับผม ครับ ทุกวันบางวันก็เว้นวัน วันเว้นวันก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ นี่เห็นไหมมันร่วงลงมานะครับ ร่วงหล่นลงมานะครับเพื่อนๆนี่อีกลูกหนึ่งอยู่แค่นี้เพื่อนๆไม่ต้องใช้ไม้ตะกร้อสอยก็ได้ นี่ มาแล้ว ก้นสอนก้นสอน ก้นสอน สุก อาจารย์ชูจะไปสอยมะม่วงโชคอนันต์สุกนะครับเพื่อนๆเราเตรียม อุปกรณ์จะมาเอามะม่วงแล้วนะครับ ครับผมเพื่อนๆ เราจะดู กันให้ทุก กิ่งทุก มุมนะครับ นี่เยอะมากครับ ไปทางโน้นบ้างมีไหม มีครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วไปเอา ไปเอาลูกนี้ต่อนะเพื่อนๆเดินไปเอาเลย นี่ เดินไปเลยโอ้ ร่วงลงแล้ว นี่คือต้นที่สุกเยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆเห็นไหม สุกเยอะนะครับ ข้างบนมีไหม ครับ เมื่อวานก็เยอะกว่านี้นะเพื่อนๆ เราก็มาเอา เห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่นึงอยู่ข้างบน โอ้ มาแล้วเพื่อนๆอาจารย์ชูจะไปสอยมะม่วงโชคอนันต์สุขนะครับเพื่อนๆเราเตรียม อุปกรณ์จะมาเอามะม่วงแล้วนะครับเยอะมากครับ ไปทางโน้นบ้างมีไหม มีครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วไปเอา ที่นึงอยู่ข้างบน โอ้ มา มาแล้ว ก้นสอนก้นสอน ก้นสอน สุก ข้างบนก็มีนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ยสุดยอดเลยครับเพื่อนๆเอ้ย นี่ เห็นไหมทุกวันบางวันก็เว้นวัน วันเว้นวันก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ นี่เห็นไหมมันร่วงลงมานะครับ ร่วงหล่นลงมานะครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานก็เยอะกว่านี้นะเพื่อนๆ เราก็มาเอาเยอะมากครับ ไปทางโน้นบ้างมีไหม มีครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วไปเอา นั่น พอแล้วนะเพื่อนๆ ดูกันให้ทั่วๆนะเพื่อนๆนะ แล้วเพื่อนๆมาแล้ว ก็คงจะพอแล้วนะเพื่อนๆ คงจะพอแล้ว อ่ะได้เยอะมากแล้วนะครับเพื่อนๆ เราเอามะม่วงกลับไปที่ เพื่อนๆครับวันนี้ อ่ะ ทั้งสุกทั้งดิบส่วนมากก็สุก เพื่อนๆ นี่อีกลูกหนึ่งอยู่แค่นี้เพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ไม้ตะกร้อสอยก็ได้ นี่ ก็คงจะพอแล้วนะเพื่อนๆ คงจะพอแล้ว อ่ะได้เยอะมากแล้วนะครับเพื่อนๆ เราเอามะม่วงกลับไปที่เอาลูกนี้ต่อนะเพื่อนๆ เดินไปเอาเลย นี่ เดินไปเลยโอ้ ร่วงลงแล้ว พักของเรา เพื่อ จะไปฝากเพื่อนๆกันนะครับไปก่อนนะ อาจารย์ชูจะไปสอยมะม่วงโชคอนันต์สุขนะครับ เพื่อนๆ เราเตรียม อุปกรณ์จะมาเอามะม่วงแล้วนะครับ เดินไปดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆ ว่ามันจะสุกเยอะ มาแล้ว คนสอนคนสอน คนสอน สุกแล้วเดินไปดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆ ว่ามันจะสุกพักของเรา เพื่อ จะไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ ไปก่อนนะ